โอเคเนาะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ปฏิกิริยากรดเบส ก็มาเปลี่ยนแนวในการเรียนดูเนาะนะคะ จะได้ดูหลากหลาย ทีนี้ปฏิกิริยากรดเบสเนี่ยเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปฏิกิริยาการสะเทินนะคะ สะเทินนะไม่ใช่สะเทือนนะคะ ปฏิกิริยาการสะเทือนนะคะ หรือว่าปฏิกิริยากรดเบส ซึ่งจากที่นักเรียนเนี่ยทำวิดีโอส่งครูนะคะ จากปฏิกิริยาเนี่ยมันก็คือการที่กรด นะคะทำปฏิกิริยากับเบส ใช่ไหม แล้วก็สิ่งที่ได้มาก็คือจะได้เป็นเกลือของโลหะ เกลือของโลหะนะคะ ทีนี้ไอ้คำว่าแล้วก็น้ำ นะคะ H2O ทีนี้ไอ้เกลือของโลหะเนี่ยทำไมถึงเรียกว่าเกลือของโลหะ เพราะว่าส่วนประกอบของเกลือเนี่ยมันมีธาตุในหมู่โลหะเนี่ยเป็นองค์ประกอบด้วย ยกตัวอย่างเช่น โซเดียม คลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์เนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยมันจะเป็นเกลือแกงที่เราทำเอามาทำกับข้าวเอามาปรุงรสเอามาจิ้มกินกับผลไม้อะไรพวกเนี้ยมันก็คือเกลือแกงนั่นเองไอตัวโซเดียมเนี่ยมันก็คือธาตุที่อยู่ในหมู่โลหะนะคะ เราก็เลยเรียกว่าเกลือโลหะหรือเราอาจจะเรียกว่าเกลือปกติก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นกรดกับเบสเนี่ยเมื่อทำปฏิกิริยากันเรียบร้อยแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ได้จะเป็นเกลือกับน้ำนะคะนี้ก่อนที่เราจะมาพูดถึงปฏิกิริยานี้เนาะ เราจะมาพูดถึง กรดก่อน ทีนี้ กรด นักเรียนพอจะทราบไหมว่าไอ้กรดเนี่ย มันมีคุณสมบัติแบบไหนบ้าง จากที่นักเรียนรู้ใช่ไหมก็คือถ้ากรดเนี่ยมันดูได้จาก pH ใช่ไหมถ้า pH มากกว่า 7 มันจะเป็นเบสใช่ไหมถ้า pH น้อยกว่า 7 มันจะมีคุณสมบัติเป็นกรดถูกไหมแต่ถ้าเกิด pH เท่ากับ 7 มันจะมีคุณสมบัติในการเป็นกลาง ซึ่งพวกเนี้ยคือนักเรียนอะรู้ดีอยู่แล้ว ทีนี้ค่ะ นักเคมีชาวสวีเดนนะคะ เขาชื่อว่าอาเรเนียสเนี่ย เขาก็ให้คำนิยามของกรดมาว่ากรดเนี่ยสารที่มันมีคุณสมบัติเป็นกรดเนี่ย เมื่อมันละลายในน้ำแล้ว มันจะสามารถแตกตัวออกมาให้มาเป็นไฮโดรเจนไอออน หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโปรตอนก็ได้นะคะทำไมต้องเรียกว่าโปรตอน เพราะว่า มันเป็นประจุบวกนั่นเอง มันจะต้องได้ไฮโดรเจนไอออน ทีนี้ไอ สารละลายกรดเนี่ย มันมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น ขอเขียนเป็นสีเขียวแล้วกันนะคะ อุ้ย ตัวอย่างพวกสารที่มีคุณสมบัติเป็นกรดนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเขียนสมการเนาะ กรดไฮโดรคลอริก นะคะ ไฮโดรเจนซัลเฟต ไฮโดรเจน ไนเตรต นะคะ ประมาณนี้นะคะ สามตัวเนี้ยก็คือจัดเป็นพวกกรดโอเคไหมทีนี้เราจะมาดูว่าเฮ้ยถ้าสารพวกเนี้ยเวลาที่มันละลายในน้ำแล้วเนี่ยมันจะแตกตัวออกมาได้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ มาดู ไฮโดรเจน คลอไรด์นะคะหรือกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยเวลาที่มันละลายน้ำ เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะให้โปรตอน คือไฮโดรเจนไอออนแล้วก็ Cl ลบ โอเคไหมคะทีนี้ไอตัวเนี่ยค่ะ ตัวโปรตอนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แสดงถึงว่า HCl เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการเป็นกรด โอเคไหมคะเมื่อไหร่ก็ตามที่สารเนี่ยมันเกิดการละลายในน้ำแล้วมันแตกตัวให้ H บวกหรือ ไฮโดรเจนไอออนเนี่ยแปลว่าสารนั้นน่ะมันมีคุณสมบัติเป็นกรด นะคะมาดูอีกอันนึงเนาะ ไฮโดรเจนซัลเฟตอุ้ย เขียนปากกาสีผิดอีก ไฮโดรเจนซัลเฟตนะคะ ทำปฏิกิริยา ไม่ใช่ละลายในน้ำนะคะก็จะแตกตัวได้เป็น ไฮโดรเจนไอออนบวก SO4 ลบ นะคะทีนี้อันนี้ต้องเป็นกี่ตัว2ตัวใช่ไหม นะคะ ทีนี้ตัวนี้นะคะ ไฮโดรเจน ไนเตรต ละลายน้ำแตกตัวได้ H บวกแล้วก็บวก NO3 ลบ ทีนี้เราสังเกตนะ ว่าเวลามันละลายแล้วเนี่ยมันจะแตกตัวให้ โปรตอนแตกตัวได้โปรตอนเพราะฉะนั้นสารทั้ง3ตัวเนี่ยจัดว่าเป็นสารประเภทกรด โอเคไหมคะ ดังนั้น ถ้าตามหลักแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่สารเหล่านี้ มันเกิดการละลายและแตกตัวออกมาแล้วมันได้มาเป็นโปรตอนเนี่ยแปลว่าสารนั้นมีคุณสมบัติเป็นกรดนะคะก็จะจบประมาณนี้อันนี้คือคุณสมบัติของ กรด โอเคไหม ย้ายขึ้นไป ขยับ ตึ๊ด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  ทีนี้มาดูค่ะ ถ้าเกิดเบสบ้าง เบสเนี่ยอาเรเนียสเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเบสเนี่ยสารที่มีคุณสมบัติเป็นเบสนะ เมื่อละลายในน้ำแล้วเนี่ยมันจะต้องแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะไฮดรอกไซด์ไอออนหรือ OH ลบ ยกตัวอย่างสารที่มันเป็นพวกไฮดรอกไซด์สารที่มีคุณสมบัติเป็นเบสนะคะ มีอะไรบ้าง เช่น ที่เรารู้จักกันเนาะ โซเดียม ไฮดรอกไซด์ไอตัวเนี้ยก็คือโซดาไฟที่เรารู้จักกันนั่นเองโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ แล้วก็โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ แคลเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ แคลเซียมไฮดรอกไซด์ทีนี้ไอแคลเซียมมันอยู่หมู่ 2 มันก็เลยต้องเป็น OH 2 โมเลกุลนะคะ แคลเซียมไฮดรอกไซด์แล้วมีอะไรอีกนะ แบเรียมไฮดรอกไซด์เป็นต้นนะคะ นักเรียน ทีนี้ค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ย พวกเบสเนี่ยมันมักจะไปรวมกับ OH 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 และ OH เมื่อไหร่ก็ตามที่มี OH เนี่ยแปลว่าสารนั้นน่ะน่าจะมีคุณสมบัติเป็นเบสแน่นอน ใช่ไหมทีนี้เรามาดูว่าเฮ้ยถ้า ละลายในน้ำเสร็จปุ๊บเวลามันแตกตัวแล้วมันจะแตกตัวได้ยังไงนะคะ โซเดียมไฮดรอกไซด์ใช่ไหมเวลาที่มันแตกตัว มัน ละลายน้ำมันก็จะแตกตัวได้โซเดียม ไอออนบวกนะคะบวกกับ OH ลบ เราจะเห็นว่าเห็นไหม ว่า IOH เนี่ย มันได้มาจากการแตกตัวหลังจากที่โซเดียมไฮดรอกไซด์ละลายน้ำดังนั้น OH เนี่ยมันจะบอกว่าเฮ้ยไอสารตัวเนี้ยมันมีคุณสมบัติในการเป็นเบสนะ โอเคไหม ฮะเอามาดูอีกโพแทสเซียม ไฮดรอกไซด์ ละลายในน้ำ แตกตัวออกมาได้ K บวก แล้วก็ OH ลบ นะคะมาดูแคลเซียมไฮดรอกไซด์ ละลายในน้ำ แตกตัวออกมาก็เป็น Ca บวกนะคะบวกอันนี้มันจะเป็นอ้อครูเขียนผิดตรงนี้ ตรงนี้จะต้องเป็น2เนี่ยมันจะต้องห้อยหน้าวงเล็บเนาะเพราะว่าเป็น OH 2 โมเลกุลนะคะก็จะได้ OH เนี่ยมาอยู่2โมเลกุลก็เป็น OH ลบแบบนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่า เมื่อมันแตกตัวออกมาเนี่ยได้ OH มาทั้งนั้นเลยแปลว่าสารพวกนี้มันมีคุณสมบัติในการเป็นเบสดังนั้นเมื่อนักเรียนสังเกตเห็นว่าเฮ้ยมันมีหมู่ OH อยู่ด้วยเนี่ยแปลว่าสารนั้นน่ะมีคุณสมบัติในการเป็นเบสแน่นอนเลยทีนี้มันจะยกเว้นบางสารซึ่งสารบางสารเนี่ยถ้าไม่ ถึงไม่มีหมู่ OH ก็มีคุณสมบัติเป็นเบสเช่นเดียวกันนะคะจำไว้เลยนะก็คือ NH3 แอมโมเนียแอมโมเนียนั่นเองแอมโมเนียนะคะ แอมโมเนีย ไอสารตัวเนี้ย มันเป็นเบส ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีหมู่ OH แต่ว่ามันมีคุณสมบัติในการเป็นเบส โอเคเนาะ อันนี้ก็คือลักษณะของคุณสมบัติของกรดกับเบส เมื่อมันละลายในน้ำมันก็จะแตกตัวออกมาได้ H บวกแล้วก็ OH ลบตามลำดับ โอเคนะคะ ทีนี้เราลองมาดูว่าเฮ้ยเมื่อกรดกับเบสเนี่ยเวลามันทำปฏิกิริยากันเนาะ อันครูขอเลื่อนขึ้นไป อีกนิดนึง อ่ะ เห็นไหม อ่ะทีนี้ มาดูนะคะ เรารู้จักกรดเบสแล้วใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราเอากรด กับเบสเนี่ย มาทำปฏิกิริยากัน หนูก็ต้องลองฝึกเขียนสมการเนาะว่ากรดกับเบสพอทำปฏิกิริยากันปุ๊บ มันจะต้องได้เกลือ กับน้ำ ใช่ไหมอ่ะหนูก็เลือกเลยว่าหนูจะเอากรดตัวไหนและเบสตัวไหนมาทำปฏิกิริยา ทีนี้เอาแบบง่ายๆก่อนนะคะ ก็เอากรด ไฮโดรคลอริก ไฮโดรคลอริกนะคะ มาดูตรงนี้ไฮโดรคลอริก HCl บวกกับเอาอะไรดีโซเดียมไฮดรอกไซด์ โซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะพอทำปฏิกิริยากันทีนี้เวลาหนูคิดในการที่จะ มาเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องได้น้ำถูกไหมน้ำนี่มันเกิดจากไฮดรอกไซด์รวมกับไฮโดรเจนตัวนี้มันก็จะได้มาเป็น H2O โอเคเนาะส่วนตัวที่เหลือก็มาจับคู่กันเลยก็คือโซเดียมคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์แบบนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นเมื่อกรดกับเบสรวมกันแล้วเราก็จะได้เกลือแล้วก็น้ำเป็นผลิตภัณฑ์ โอเคไหมทีนี้ปฏิกิริยากรดเบสเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด4ชนิดนะคะเราจะมาดูแต่ละชนิดอ่ะสุดท้ายแล้ว เอาไว้ตรงไหนดี ชึบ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  อ่ะ ก็จะขึ้นหัวข้อว่าชนิด ของ ปฏิกิริยา กรดเบสนะคะ มีทั้งหมดมี4ชนิดนะ มี4ชนิดนะคะอ่ะ มีทั้งหมดอยู่4ชนิดนะมาดูชนิดแรกนะคะก็คือกรด กรดแก่ค่ะ ทำปฏิกิริยากับกรดแก่ เอ้ยไม่ใช่ sorry กรดแก่ทำปฏิกิริยากับเบสแก่ นะคะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นชัดไหมอ่ะกรดแก่ทำปฏิกิริยากับเบสแก่นะคะ เอาเขียนใหม่ดีไหม เดี๋ยวมันไม่ชัดอ่ะ เห็นไหมคะมีอยู่4ปฏิกิริยา อึดอึดอึด โอ้ยยุงกัด 1กรดแก่นะคะ ทำปฏิกิริยากับ เบสแก่ โอเคเนาะ เราก็จะมาดูตัวอย่างสมการ ไอ้สมการเมื่อกี้ที่เราเอากรดไฮโดรคลอริกรวมกับโซเดียมไฮดรอกไซด์อ่ะมันก็คือกรดแก่กับเบสแก่นั่นแหละนะคะ ตัวอย่างสมการก็คือกรดไฮโดรคลอริกนะคะซึ่งไฮโดรคลอริกเนี่ยจัดว่ามันเป็นกรดแก่เลยนะคะรวมกับโซเดียม ไฮดรอกไซด์ทีเนี้ยไอ้พวก โซเดียมไอพวกที่แบบว่าธาตุตรงเนี้ยมันเป็นธาตุโลหะใช่ไหมถ้ามันเป็นธาตุโลหะหมู่หนึ่ง กับหมู่สองเนี่ยแล้วรวมกับไฮดรอกไซด์อ่ะส่วนใหญ่อ่ะจะเป็นเบสแก่ นะคะโอเคเนาะส่วนใหญ่จะเป็นเบสแก่นะเมื่อไหร่ที่ธาตุโลหะหมู่หนึ่งกับหมู่สองรวมกับไฮดรอกไซด์จะเป็นเบสแก่ นะคะ ก็จะได้เป็นอะไรนะเมื่อกี้โซเดียมคลอไรด์ แล้วก็น้ำ ถูกไหมคะโอเคเนาะนี้ประเภทแรกนะคะ ประเภทที่2ชนิดที่2นะคะกรดแก่เหมือนเดิม ทำปฏิกิริยากับเบสอ่อน นะคะเบสอ่อนกรดแก่ง่ายๆเลยก็เหมือนเดิมนะคะก็คือไฮโดรคลอริก นะคะ ทำปฏิกิริยากับ <coughs> เบสอ่อนก็จะเป็นแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์นะคะ NH4OH นะคะแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ทำปฏิกิริยากันเนาะได้น้ำหนูก็เวลาเขียนเนาะก็ OH ตัวนี้นะคะรวมกับ H ตัวนี้ได้มาเป็น H2O นะคะแล้วก็แอมโมเนียม คลอไรด์นะคะ NH4 แล้วก็ Cl อันนี้ก็คือเกลือเพราะฉะนั้นใน4ปฏิกิริยาใน4ชนิดเนี่ยของปฏิกิริยากรดเบสเนี่ยค่ะ มันจะได้ผลิตภัณฑ์เหมือนกันนะคะก็คือได้เกลือกับน้ำแต่เกลือมันอาจจะเป็นเกลือคนละชนิดโอเคไหมคะ ทีนี้3ค่ะ กรดแก่กับเบสแก่ใช่ไหมคะกรดแก่กับเบสอ่อนต่อไปก็ต้องเป็นกรดอ่อน กรดอ่อนนะคะ กับเบสแก่ เราต้องเข้าคู่ให้ครบนะคะ กับเบสแก่นะคะอ่ะทีนี้กรดอ่อนนักเรียนอาจจะรู้จักกรดน้ำส้มนะคะ ทีนี้ชื่อในทางเคมีเราเรียกว่ากรดอะซิติก ซึ่งสูตรเคมีของกรดน้ำส้มนะคะก็คือ CH3 H เลยนะคะ COOH นะคะ อันนี้คือกรดอะซิติก หรือกรดน้ำส้มนั่นเอง มันจะเป็นกรดอ่อนๆเนาะ เราอาจจะรู้จักก็คือเขาเอาไปผสมในพวกเครื่องดื่ม หรือว่าเอาไปผสมในอะไรส่วนใหญ่ก็เป็นเครื่องดื่มอาหารเงี้ยค่ะ บวกกับเบสแก่เบสแก่เราก็จะใช้ตัวเดิมไหมเราจะใช้ตัวเดิมนะคะ ก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์โซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะสิ่งที่จะได้มาก็จะเป็นเราก็คิดนี้ก่อนค่ะ OH รวมกับ H ใช่ไหม ก็ได้น้ำออกมานะคะ แล้วก็กรดซิตริกตัวนี้นะคะ CH3 COO แล้วก็ Na นะคะ ก็จะเป็นโซเดียมอะซิเตตนะคะ อันนี้ชื่อว่าโซเดียมอะซิเตตนะคะนะคะ ก็จะเป็นเกลือเช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะ ปฏิกิริยาสุดท้าย เห็นไหมนะปฏิกิริยาสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นกรดอะไรคะ เด็กๆ กรดอ่อนนะคะ บวกกับอะไรคะ เบสอ่อนนะคะอัดวิดีโอก็ถามเองตอบเองนะคะ เราก็จะไม่มีส่วนร่วมเวลาอัดมันก็จะรู้สึกแบบแปลกๆเหมือนกัน พูดเองอะไรเองนะคะอ่ะเบสกรดอ่อนในที่นี้นะคะ เราจะเอาเป็นไฮโดรเจนไซยาไนด์ไฮโดรเจนไซยาไนด์นะคะ ซึ่งไฮโดรเจนไซยาไนด์เนี่ยมันเป็นแก๊สพิษเนาะที่มีผลต่อระบบทางเดินหายใจนะคะ เรารู้อยู่ว่าถ้าเกิดได้รับเข้าไปแล้วเนี่ยอาจถึงหมดสติแล้วก็ตายเลยนะคะกรดอ่อนนะคะ รวมกับเบสอ่อนก็เอาเป็นอันนี้แล้วกัน NH4 OH นะคะแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ทำปฏิกิริยากันอ่ะอันนี้ก็เหมือนเดิม OH รวมกับ H ได้น้ำแล้วก็เอาไฮโดรเจนไซยาไนด์ก็จะเป็นไฮโดรเจนไซยาไนด์นะคะแล้วก็ได้น้ำโอเคไหมเพราะฉะนั้นสรุปนะคะชนิดของปฏิกิริยากรดเบสเนี่ยจะมีอยู่4ชนิดก็คือ กรดแก่กับเบสแก่กรดแก่เบสอ่อนกรดอ่อนเบสแก่แล้วก็กรดอ่อนเบสอ่อนนะคะเราก็จะมีตัวอย่างสมการให้นักเรียนดูเนาะว่าเฮ้ยถ้ากรดแก่ที่เราแบบรู้จักกันแบบดีเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฮโดรคลอริก HCl เนี่ยหนูก็จำไว้เลยนะคะในระดับชั้นม.3 ส่วนเบสแก่เนี่ยให้หนูรู้ว่าเอ้ยหมู่ 1 กับหมู่ 2 รวมกับไฮดรอกไซด์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเบสแก่เนาะเอาที่เบสแก่นะคะ เบสแก่นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมู่ 1 กับหมู่ 2 ใช่ไหมก็จะมีลิเธียมไฮดรอกไซด์โซเดียมไฮดรอกไซด์แล้วก็อะไรอีกอะแคลเซียมใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอกไปนะคะแคลเซียมไฮดรอกไซด์แล้วก็โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์อะไรอีกนะแมกนีเซียมแมกนีเซียมที่อยู่หมู่ 2 ก็ต้องเป็นแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์อยู่ 2 โมเลกุลนะคะแล้วก็อะไรอีกนะแบเรียมไฮดรอกไซด์อันเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นธาตุที่อยู่หมู่ 1 และหมู่ 2 พวกเนี้ยจะเป็นเบสแก่ทั้งหมดนะคะที่ส่วนใหญ่มันจะมีในโจทย์หรือว่าให้เห็นทั่วไปโอเคไหมแต่ว่าของเราเนี่ยเอาแค่เข้าใจว่าเมื่อกรดกับเบสทำปฏิกิริยากันแล้วเนี่ยจะได้เกลือของโลหะแล้วก็น้ำแล้วก็ให้หนูแบบยกตัวอย่างสมการเนี่ยที่หนูรู้สึกว่าจำได้ง่ายมาเป็นตัวอย่างในการท่องจำก็ดีเนาะที่ตัวอย่างที่จำง่ายที่สุดอะค่ะมันก็จะเป็นเนี่ยโซเดียมกรดไฮโดรคลอริกนะคะทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็จะได้เกลือเกลือตัวนี้ก็คือเกลือแกงแล้วก็น้ำอันเนี้ยก็คือกรดกับเบสทำปฏิกิริยากันได้เกลือกับน้ำควรที่จะจำสมการนี้ไว้เป็นโมเดลสำหรับปฏิกิริยานี้เนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะที่ตั้งใจนะคะ